สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า ยายติ๋วบ่ได้เฮ็ดวิธีผสมแป้งให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ยายติ๋วลืมคิดพ้อจ้า ยายติ๋วมานวดเส้นก๋วยจั๊บนะคะ นวดกินนะคะ นวดกินจ้า อันนี้ยายติ๋วเฮ็ดเส้นแล้วค่ะ <laughs> ก็ส่วนผสมแป้งก็คือเก่าเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวยายติ๋วจะปักหมุดไว้ให้ก็ได้ ส่วนผสมแป้งจ้า นะคะ เส้นก๋วยจั๊บญวนเด้อค่ะเด้อ ยายติ๋วก็มาเฮ็ดให้พี่น้องชาวเลียวดูซิว่าทำกินง่ายๆ เราไม่ต้องซื้อ เราก็จะไม่ได้มีสารกันบูดในเส้นก๋วยจั๊บนะคะ มันจะเป็นเส้นก๋วยจั๊บสดค่ะ แม่ติ๋วเคยทำขายเนาะค่ะเนาะ อันนี้แม่ติ๋วจะไม่ทำเส้นยาวนะคะ จะทำเส้นสั้นๆ ค่ะ ก็จะตัดอย่างนี้เลยนะคะ เส้นของแม่ติ๋วตัดอย่างนี้ได้จ้า นี่ค่ะ ตัดเทิร์นๆ กันเลยเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ ตัดเทิร์นๆ กันเลย ยายติ๋วมื้อนี้คือจะกินเส้นสั้นๆ จ้ะ อันนี้แป้งนวลเด้อค่ะเด้อ เฮาเอาใส่นี่ คือแป้งนวล หรือแป้งมันเนาะค่ะเนาะ แป้งมัน นี่พับจังซี่เลยจ้ะ พับอย่างนี้เลย เห็นชัดไหมคะ นี่ แล้วก็ซอยค่ะ ซอย ซอยเลยจ้ะ สูตรนวดแป้งยายติ๋วเส้นจะไม่ติดกันนะคะ ซอยเลยค่ะ มันก็จะเป็นเส้นออกมาอย่างนี้เลย นี่จ้ะ มื้อนี้คืออยากต้มเส้นสั้นๆ ซดกินเด้อค่ะเด้อ อยากเฮ็ดยาวเฮาก็เฮ็ดเบิดแผ่นเลยก็ได้จ้ะ อันนี้ เอา ยายติ๋วจะบอกสูตรอยู่ในนี่เลยเด้อ เบิ่งให้จบเด้อค่ะเด้อ แป้งข้าวเจ้า 3 ขีด แป้งมัน 2 ขีดค่ะ สูตรยายติ๋วนะคะ คนให้เข้ากันแล้วก็เอาน้ำเดือดๆ เราก็ตักทีละหน่อยนะคะ นี่ค่ะ เห็นบ่คะ เส้นออกมาจะสวยไหมคะ สวยบ่ แต่ว่าเป็นเส้นสั้นเด้อค่ะเด้อ นี่ ออกมา ยายติ๋วก็ซอยได้สองเฟือนแล้วจ้า แล้วก็เอาคนๆ เข้ากันแล้วก็นวด กะว่านวดให้มันได้ค่ะ นี่ยายติ๋วก็จะซอยสองเทื่อ ยายติ๋วนวดได้สี่ ตัดสี่เทื่อค่ะ ยายติ๋วมื้อนี้แป้งเหลือหน่อย ยายติ๋วก็เลยเฮ็ดเสียนนั่นจักหน่อยหนึ่งจ้ะ แป้งน้ำหน่อยหนึ่ง มันกะบ่ถืก แต่เฮาก็ต้องเฮ็ดให้ได้จ้ะ ยายติ๋วก็เพิ่มแป้งมันขึ้นเนาะ เป็นอีกขีดหนึ่งเป็น 3 3 บวก 3 จ้ะ มันก็จะได้เส้นนี้จ้ะ แต่ว่าก็มือใหม่ก็เฮ็ดรีดง่ายจ้ะ นี่นะคะ แป้ง ชั่งกิโลเลยค่ะท่านผู้ยังบ่เคยเนาะค่ะเนาะท่านผู้ใดก็เฮ็ดเป็นแล้วก็เอาตามถนัดเจ้าของเลยจ้ะ นานๆแม่ติ๋วก็จะมาเฮ็ดให้เบิ่งแต่ว่าพูดถึงว่านวดกินบ่อยไหมจ้ะนวดบ่อยค่ะ เกือบจะทุกวันเลยค่ะ <laughs> แป้ง แม่ติ๋วจะเอาแป้งมาผสมกันเนาะค่ะเนาะ ผสมกันไว้ แป้งมัน2 ถุง2 ถุงก็หมายถึงว่าถุงละครึ่งโลเนาะ ก็จะได้โลนึง แล้วก็แป้งข้าวเจ้าโลนึงแล้วก็จะเหลือแป้งนวลไว้ครึ่งถุงค่ะ ผสมกันไว้แล้วบัดนี้ ยายก็จะแบ่งซี่ค่ะ มานวดให้มันได้4 ครั้งค่ะนี่ครั้งที่4แล้วค่ะนี่ ครั้งที่4แล้วจ้ะ มักเส้นยาวก็ซอยยาวเลยก็ได้จ้ะ นี่ เฮาก็ตัดมึงจังซี่เลย ซอยยาวเลยค่ะ ซอยพับไปจังไดก็ได้ค่ะ เส้นข้าวเปียกแม่ติ๋วนี่ซอยพับจังไดก็ได้ แต่ว่าเฮานวดได้เด้อค่ะเด้ออันนี้ยายจะเฮ็ดเส้นยาวให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อเพราะว่าลูกสาวมากินเส้นยาวค่ะ สมมติว่าแป้งมันติดซ้อนนี่ก็เฮาก็หาอันมีดน้อยมาขูดออกจ้ะ นะคะเฮ็ดง่ายๆจ้ะ ทำง่ายกินง่าย น้ำซุปก็ต้มไว้ เป็นหยังยายติ๋วคือกินก๋วยจั๊บดูแต่นี่ละยายติ๋วมักจ้ะ มักที่สุดเลยจ้ะอันนี้จะซอยเส้นยาวไว้ให้ลูกสาวจ้ะ ลูกสาวมักเส้นยาวยายติ๋วมักเส้นสั้นเอาซ้อนตักกินเลยลูกสาวเขากินตะเกียบเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ น้อยบ่ใหญ่ก็แล้วแต่เฮามักซอยใส่เลยพี่น้องจ้ะ นี่เห็นบ่ มันก็จะยาวขึ้นเห็นไหมคะ ออกมาจะสวยเลยค่ะ บ่ต้องไปสูดหยังแห้งบ่ต้องไปซาวหยังแห้งจ้ะท่านเฮานวดได้ นี่เอาใส่ทั้งขางไว้นี่ อันนี้คือให้ลูกสาวเนาะ อันนี้แม่ติ๋วก็จะนวดอีกจ้า มานวดกัน ทำง่ายๆสไตล์ยายติ๋วจ้า อันพูดถึงว่าเล่นกับแป้งนี่ใส่ถุงบ่ได้เด้อค่ะ ใส่ถุงไม่ได้ใส่ถุงเราจะฮ้อนใส่ถุงมือนะบ่ได้เด้อค่ะ ไม่โลกสวยนะคะ เพราะว่ามันเล่นกับน้ำร้อนค่ะ ไม่ใช่แต่ไอ้นั่นอย่างเดียวนะคะ อันนี้แดงๆตรงมือยายติ๋วนี่ไอ้ ทอดหมูกรอบนะคะน้ำมันกระเด็นใส่ค่ะ แต่ว่าก็ไม่เปื่อยนะคะเป็นเบาหวานอยู่แต่ไม่เปื่อยค่ะแต่ว่ามันหายซาแค่นั้นเองเนาะค่ะเนาะจ้ะ แต่ว่าเวลายายติ๋วเฮ็ดยายติ๋วนวดยายติ๋วก็เอาพลาสเตอร์ปิดค่ะ ปิดไว้ แต่อันนี้ยายติ๋ว นั่น โป่งใส่มื้อนั่นมื้อนี่ ทอดหมูกรอบเกือบซุมื้อเนาะค่ะเนาะ ร้านอาหารตามสั่งยายติ๋วจ้า มาเบิ่งช่องยายติ๋วก็ได้ดีมีประโยชน์อีกในหนึ่งค่ะ ใครทำได้ก็ทำไปกินไปจ้า แซ่บๆ จ้า ยายติ๋วก็จะซอยอันนี้แล้ว ยายติ๋วก็จะไปต้มเนาะค่ะเนาะ มันจะยาวยายติ๋วจะลงเฟซบุ๊กนำจ้า ในช่องเรียวนำเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ บ๊ายบาย เลิฟๆ ทุกคนจ้า